นกก็มีแต่นกขันขัน
เนี่ยกูเล่นครบปีแล้ว ว่าจะขายจะขายซื้อมาขายเลยก็นกมันยังไม่ขันจะขายได้ราคา แล้วนายเจ้านอกน่ะขลมดีจัง
อืม
เลยนอนคูอ่าง
ดู
เอาเร็วเร็วเร็ว
เต็มบ้าน <laughs> นกเต็มบ้าน
เร็วเร็ว
นกเต็มบ้านไปหมด นกเต็มบ้านครับ ลูกเพาะ คารมเด็ดๆลูกเพาะสวยๆ